ช่วง Club Recommend สนับสนุนโดย ถั่วขาวในซอสมะเขือเทศตราอะยัม
เอส ยี่สิบหก Progress Gold
ถึงเวลาทำของอร่อยๆทานกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
นอกจากอร่อยแล้วยังต้องดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
โอ้โหใช่แล้วค่ะ อืมป้ายุงจ๋า ว่าแต่วันนี้เนี่ยหลานยุ้ยคนสวยจะได้หม่ำอะไรอะคะ
ขี้อ้อนจังนะไอ้หลานคนนี้
อืม
วันนี้ป้าจะทำปลาแซลมอนสลัดซอสถั่วขาวให้ยุ้ยหม่ำจ้ะวิธีเลือกปลาแซลมอนเราก็ดูว่าหนังติดกับเนื้อเป๊ะเลยและเนื้อเป็นืสีส้มแป๊ดเลยเห็นไห้มแสดงว่าสดมากเลยจ้ะ
อ ม สีส้มโอ ใช่ไหมคะ อืม อือฮึ
อ่ะเราต้องหมักก่อนด้วยเกลือกับพริกไทยทั้งสองข้างจ้ะ
หมักก้อน เกลืออ๋อ โอเค ได้เลยค่ะ
เราพักเอาไว้แค่นี้เรามาทำซอสถั่วขาวกันจ้ะเติมน้ำนิดนึงจ้ะสักเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยอือหือ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ หยิบขึ้นมาวา
เดี๋ยวป้าจะผัดซอสยุ้ยจ๋ากระเทียมก่อนลูก
ง กระเทียมซอยละเอียดนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
อ่าการที่เราปั่นแล้วเราเอามาผัดเนี่ยเพื่อช่วยให้มันกลิ่นหอมยิ่งขึ้นพริกไทยจ้า
ใส่เยอะไหมคะ
อ่าตามใจพี่ยุ้ยชอบพอครับ
โอเคครับ
เกลือค่ะเอาช้อนมาชิมให้ป้าหน่อย
อืม หอมจังเลยค่ะ
เค็มหรือยังเอ่ย
ป้ายุงต้องการรสชาติอะไรคะ
อ่าออกเค็มหน่อยจ้ะ
ออกเค็มๆนิดๆแล้วค่ะ นี่ก็เสร็จแล้ว
เอาละ พี่ยุ้ยเดี๋ยวเราจะย่างปลาละเดี๋ยวป้าเปลี่ยนกระทะนิดนึงนะ
ย่างปลา ได้เลยค่ะ อ่า
เอาจ้ะ
พร้อมแล้วนะคะ
จ้าเราจะใช้ไฟแค่ปานกลางนิดนึงเพราะว่าถ้าไฟแรงเกินไปเนื้อปลาจะแข็ง
อืม
อืมแล้วถ้าใช้ไฟอ่อนเกินไปปลานี่มันจะคายน้ำออกมาแล้วเนื้อปลาข้างในก็จะแข็งเหมือนกันแหละพี่ยุ้ย
อืม งั้นเดี๋ยวไปเตรียมจานให้ป้ายุงก่อนนะคะ
แม่รู้ใจพี่ยุ้ย
รู้หน้าที่ด้วยมาแล้วจานจัดไว้อย่างสวยงามค่ะ
รู้หน้าที่มากเลย อ่าฮะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อคะ
ราดซอสไงพี่ยุ้ย
ราดซอสแล้วนะคะคุณผู้ชม น่าทานมากๆเลยค่ะป้ายุง ยุ้ยขอชิมเลยนะคะ อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม เนื้อปลานะคะนุ่มมาก แล้วซอสถั่วนี่ก็แบบกลมกล่อมเข้ากันได้ดีทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมไปทำชิมดูบ้างนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน นี่และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบทำเบเกอรี่ค่ะ วันนี้ทางรายการใจดีมากๆเลย แจกหนังสือคัพเค้กให้สำหรับห้าท่านแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้เท่านั้นค่ะ
รีบๆหน่อยนะคะ เพราะถ้าช้าเราจะงดรับสายทันทีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ เราสองคนคงต้องลาไปก่อน สัปดาห์หน้าคลับสุขภาพยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเพียบเลย ยังไงต้องติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หอมกว่า เธอที่ทำให้ฉันหัวใจสั่นไหว ที่มีความหอมของมวล